สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับสอง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิปกะอ่าสิมาแจ้งพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ทิปได้ไปฉีดวัคซีนมาแล้วเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีพี่น้องหลายท่านเนาะก็ อ่า อ่าแนะนำทิปมาเนาะให้ไปฉีดวัคซีนหน่อยพาคนในครอบครัวไปฉีดเนาะซึ่งก็คือเมื่อก่อนนะทิปบ่บ่อยากฉีดวัคซีนญ้อนว่าเนาะมีแบบ <laughs> แต่กี้อ่า เคยมีคนบอกว่าถ้าแบบว่าฉีดวัคซีนแล้วมันจะมีผลกระทบต่อเด็กน้อยเนาะ คือสมมุติว่าเราสิเอาลูกจั่งซี้นะมันจะเฮ็ดให้ลูกบ่สมบูรณ์เนาะเมื่อก่อนนะเคยแบบมีแบบมีคำเว้านี้เนาะก็เลยแบบว่าฝังใจมาตลอดก็เลยแบบบ่ฉีดเนาะพี่น้อง แล้วก็คือช่วงอยู่เวียงหั้นก็เพิ่นก็ อ่าเปิดฉีดวัคซีนเนาะตอนนั้นก็เป็นซิโนแวคซิโนฟาร์มบ่ตอนนั้น ก็หมู่ก็ชวนไปฉีดแต่ว่า ก็บ่ได้ไปฉีดเนาะยังบ่กล้าฉีด แล้วก็มาอยู่บ้านคือกันเพิ่นก็ฉีดไปหลายรอบแล้วก็ ก็บ่ได้ไปฉีดเนาะตอนตอนอยู่บ้านที่เทื่อก่อนนี่คือจังหวะ Johnson and Johnson บ่ คือคือจังหวะเนาะแล้วก็อ่ามันหมดงวดนั้นแหละเนาะแล้วก็งวดนี้มาที่ที่ไปฉีดนี่คือได้ฉีดอ่าอ่า แอสตราเซเนกา ก็เป็นยี่ห้อที่แบบอ่าก็ เคยเห็นหมอที่ว่าเพิ่นดูแลทิพย์ในเวียงค่ะเพิ่นก็ฉีดยี่ห้อนี้ก็เลยว่าคันเออยี่ห้อนี้ก็ก็โอเคเนาะ แล้วก็ เมื่อเช้านี้ก็บ่ได้แบบตั้งใจสิไปฉีดเนาะ <laughs> ตื่นมาเฮ็ดเวียกปกติเนาะพี่น้องแล้วก็มีแต่แม่ที่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปฉีดเนาะอันน่ะอ่าสไตล์มาเอาปึ้มสำมะโนครัวนำทิพย์ไปแล้วก็เอาไปให้แม่แล้วตายก็ไปเฝ้าหานให้แม่แล้วแม่ก็ไปฉีดวัคซีนแล้วทีนี้ก็พอดีน้องชายที่ พัด ติดต่อมา <laughs> โทรมาหาเนาะว่า อันน่ะได้บัตรคิวฉีดวัคซีนน่ะสิมาบ่เนาะเพิ่นจับบัตรคิวให้ อันนั้นที่จริงเพิ่นแม่ก็ plan อยากให้ทิพย์ไปฉีดหั้นเนาะเพราะว่า ไปดูเนาะไปดูแหน่แล้วก็ อ่าย้านแบบว่า มีความเสี่ยงอิหยังแบบเราไปหลายบ่อนจั่งซี้ เพิ่นก็ชวนอยู่เมื่อวานแต่ว่าก็บ่ได้ไปเนาะแล้วก็มื้อนี้เพิ่นก็จับบัตรคิวท่าเนาะ <laughs> จับได้สามบัตรแล้วก็ทีนี้ แม่ก็โทรหาน้องชายน้องชายก็เลยแบบไปฉีดเนาะแล้วทีนี้หั้นน้องชายก็เลยติดต่อมาหาทิพย์อยากให้ทิพย์ไปฉีด ทีแรกก็ลังเลอยู่โดนเนาะน้องก็คุมอยากให้ไปฉีดเนาะแล้วก็อยากให้ไปฉีดเนาะก็ ถามยี่ห้ออิหยังแล้วก็ซักจักเข็มอิหยังเนาะ เพิ่นบอกว่าอันแอสตราก็ก็เลยไปฉีดเนาะ ก็ไปฉีดมา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็ อ่าไปฉีดก็คือมื้อนี้วันที่หยังก็ตาย มื้อนี้ที่สิบห้าบ่ก็สิได้ฉีดอีกประมาณเดือนสิบ สิบเก้าเดือนสิบเนาะพี่น้องอีกสองเดือนข้างหน้า <laughs> จึงได้ฉีดอีกบางหนึ่งเนาะแต่ว่าคืออ่าคือที่ย้านเนาะพี่น้องย้านก็คือแบบว่าหลังฉีดแล้วบางคนก็บ่ถูกธาตุก็แพ้อิหยังจั่งซี้เนาะแต่ว่าคนที่รู้จักนี่ก็ยังบ่มีไผแพ้เนาะที่ว่าเขาไปซักซักมานี่แม่ตายหันไปซักหยังก็มื้ออื่นมื้อก่อนน่ะตายจักเราซักหยัง <laughs> ก็บ่รู้ว่าจักแม่ซักหยังเนาะแม่สไตล์ก็ไปซักแล้วเนาะตอนนี้คนที่ซักในครอบครัวทิพย์ก็มีแม่ทิพย์แล้วก็มีทิพย์เนาะแล้วก็มีอ่าบ่ดำเนาะไปซักสามคนส่วนคนอื่นๆก็ยังคืออ่าแม่น้องนิวจั่งซี้ก็คาลูกเนาะน้องเคยก็ยังคนอื่นคือยังหมดเลยเนาะสามคนนี้ได้ฉีดแล้วแล้วก็ก็บ่รู้ว่ามันมันสิเป็นอาการจั่งใดเนาะเห็นบางคนก็ว่าแบบเมื่อยเป็นไข้สองมื้อเนาะแต่ว่าตอนนี้ทิพย์หั้นได้ซื้ออ่าอิหยังเกาะซื้ออันอ่ายาแก้ปวดมาไว้แล้วพี่น้องแต่เพิ่นบอกว่าบ่ให้กินเนาะให้มันออกอาการแล้วค่อยกินก็ท่าเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นอิหยังจั่งใดเนาะเพราะว่าตอนนั้นก็มีคนแนะนำมาแบบเวลาฉีดวัคซีนแล้วต้องเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เนาะแต่ก็บ่จื่อเลยเนาะ <laughs> นี่ซักเบื้องนี้เนาะมื้อเช้านี้แต่ว่าบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้ถ่ายก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะตอนไปซักแต่ว่าถ่ายคร่าวๆอยู่ตอนช่วงไปใหม่เนาะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็สิมาแจ้งพี่น้องเท่านี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้ทิพย์ก็มีแขกพิเศษมายามเนาะ <laughs> อันน่ะก็เป็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนาะที่เมื่อก่อนนะที่เคยไปตามหาแม่ให้เซาแลเนาะอยู่ทางแกงกอกหรือว่าบ้านดงหนองขุนเนาะซึ่งได้รับอ่าคำแนะนำอันนั้นหรือว่าแบบอ่าอิหยังก็ประสานงานมาจากช่อง เอ็กซ์ วัน Channel เนาะหนึ่ง เอ็กซ์ วัน Channel แม่นบ่ วัน เอ็กซ์ วัน Channel วัน เอ็กซ์ วัน Channel เนาะพี่น้องติดอันนั้นติดต่อมาตอนนั้น <laughs> เพิ่นก็มายามเนาะตะกี้เพิ่นอยู่ไทยแล้วก็แบบว่าอันน่ะโควิดเนาะโควิดแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเนาะพี่น้องก็เลยได้มาหากันหากันเทนกันครั้งทำอิฐ <laughs> หลังจากแบบไปซักวัคซีนมาเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าก็มาแวะกินข้าวเนาะแล้วก็มีแขกมาหาแป้งแป้งแป้ง <laughs> อ่าพี่น้องฮู้จักเพิ่นบ่เนาะอ่าแฟนคลับบางคนอาจจะฮู้เนาะ
สบายดี แม่น
อ่าอาจจะเคยเห็นอาจจะฮู้เนาะพาเพิ่นมากินข้าวเนาะพี่น้องยามเมืองชลครั้งแรกที่มาเจอกัน <laughs> ส่องยังก็ส่อง
โดย โดย เอ่อ วัน เอ็กซ์ วัน Channel หรือว่าบ่หนึ่งนั่นแหละ
อ่าวันเอวัน Channel แล้วก็เป็นช่องอ่าที่เคยติดต่อกันเรื่องตามหาญาติช่วยเซาแลเนาะ
แม่น แม่น
แม่เซาแลนะพี่น้องเพิ่นนี่แหละเป็นคนแนะนำให้ที่ไปตามหาแม่เซาแลเนาะตอนนั้นน่ะอยู่แกงกอกอยู่บ้านยังเกาะน้องดงน้องขุนเนาะ
บ้าน แม่น
อ่า
แม่นบ่ต้องคุณ
แม่นๆเพิ่นนี่แหละแนะนำจึงว่าไปหั้นเนาะแล้วก็เพิ่นมาสองคนเนาะกับทีมงานเพิ่นรู้สึกว่าสิเป็นยูทูบเบอร์แม่นบ่
ครับ
แต่บ่รู้จัก บ่เคย
ช่องใหม่ช่อง
ส่องใหม่บ่อ๋อเนาะ
บ่น้อยเมืองลาว
เอาบ่าวน้อยเมืองลาวเนาะพี่น้องอ่าเนี่ยกันกิน <laughs> กินคนละวงก็สิแบบอยู่ใกล้ๆกันแหน่เนาะตรงนี้ <laughs> ที่ไปกินอันนี้พาเพิ่นมากินข้าวเนาะอ่าทิพย์กับบ่าวหนึ่งเราก็เห็นกันครั้งทำอิฐเนาะพี่น้องแล้วก็แบบที่เห็นแบบแฟนคลับเพิ่นเว้าเนาะว่าอยากเห็นทิพย์สักครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> ถ้ามีโอกาสอยากมาเจอกันสักครั้งหนึ่งเนาะก็เลยอยากจะถามบ่าวหนึ่งเป็นจั่งใดเห็นตัวจริง
<laughs> ก็งามเนาะ
ก็งามว่าซั่น <laughs> คือกันอยู่บ่
<laughs> ก็งาม แต่ก็บ่คือในกล้องเนาะ ถ้าว่าเห็นจริงก็บ่คือในกล้องปานใด
อ่าเป็นจั่งใด
คือว่าโต
ในกล่องเป็นจั่งใดก็
คือว่าในกล้องแบบโตใหญ่กว่า <laughs> พอออกเอ่อ
ในกล่องตัวใหญ่
มาเห็นตัวจริงคือว่าตัวน้อยน้อยนะ
อ่าจะตัวน้อยกว่าเนาะแบบว่าหลายคนแบบเห็นทิพย์คิดว่าอ่าสิตัวใหญ่ในกล่องเนาะแล้วก็เวลาเห็นตัวจริงก็แบบเดียวกันที่บ่าวหนึ่งเว้าเลย <laughs> ตอนน้อยๆแม่นบ่
แม่น
แล้วอะนะมาเมืองชลนี่เดามาแม่นบ่
เดามา
เดามา
แม่น มาตามทางก็ยังบ่มั่นใจเลยว่าฮอดไสฮอดไสนะ ก็โทรถามสาวทิพย์เนาะ ถามเอา
อ่า
หาทางเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าวันหนึ่งก็เคยมาตั้งแต่ เอ่อ ประมาณสิบกว่าปีขึ้นหลังเนาะ ประมาณอายุเจ้าของประมาณอยู่สิบปีอะตอนนั้นน่ะที่มา มันก็จำบ่ได้พี่น้อง
อ่า
เพราะมาช่วงนี้มันก็ทางมันก็ดีขึ้นเนาะ ทางมันดีขึ้นหั้นนะ จำบ่ได้
ทางมันดีขึ้น <laughs> ตะกี้โอ้ตะกี้โหดแท้โหดว่าเนาะทาง
แม่น แม่นแม่นทางมันไปมา
คล้ายๆคือทางอันทางบ้านบางตอนนี้แหละ
แม่นแม่น เออแม่นนะ
ตะกี้เป็นแบบนั้นเนาะอันนี้ก็เพิ่นก็มายามเนาะพี่น้องก็อ่าพี่น้องก็เดี๋ยวรอลุ้นเนาะว่าเพิ่นมาลิ้นนำแล้วทิพย์สิพาเพิ่นไปไสแหน่เนาะต้องเบิ่งในคลิปเป่าหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะพาเพิ่นไปเลาะถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง
โดย
อันนี้อันน่ะบ่าวหนึ่งซักวัคซีนแล้วบ่
ยังเทื่อเนาะ
ยังบ่ทันซัก
แม่นล่ะ
อยู่ทางนั้นเขาเริ่มลงซักหรือยัง
ก็มันสิมีในตัวเมืองเนาะ แต่ว่าตามหมู่บ้านนี่ทันได้สักเนาะ ตามหมู่บ้านเขาว่าเขาสิออกในประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบปลายน่ะ
ซักปลายเนาะ
แม่น
อยู่ทางพุ่นเขาซักอิหยังจอห์นสันบ่
ก็สิ บ่คือกันนะ ถ้าคือกันเออ
แอตตาว่ะ
แอสตร้า เออ
เอออันนั้นแต่ว่าคือเราเห็นเนาะอันน่ะเขาซักสองเข็มนี่ห่างกันเดือนเดียวแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
แต่อันนี้อันนี้เดือนเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเขานัดข้อยนะ
บ่เขานัดบ่
สิบสิบเก้าเดือนสิบเนาะแสดงว่าอีกสองเดือนข้างหน้า
แต่
เอออาจจะแม่นแบบสั่งยามางวดที่สองตอนนั้นติบ่
อ่า แต่ตามที่เขาเว้ากันแล้ว แต่ถ้าเราบ่รีบหั้นนะ อาจจะได้สัก
อ่า
อ่า Johnson and Johnson ถ้าเราบ่รีบเราก็ไปสักที่เข็มเดี้ยวจบเลยนะ
โอ อ่าๆ
แม่น
แต่ว่าเมื่อก่อนนี้เขาก็ซักบัตรเขาก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนาะ
อา
แต่ว่าเราบ่ได้ซักผู้นี้เด้มีซองสองไอ้เนาะมา
บ่
อืม
ซองซองหยังก็บ่น้อยเมืองลาว
อืมบ่น้อยเมืองลาว
ซักแล้วบ่เจ้า
ยังยังยังบ่ได้ซัก
ยังคือกัน
วันที่สิบแปดนะ
สิบแปด
สิบแปดสิมานี่
โอ้เพิ่นนัดมื้อนั้น
แม่นที่สิบแปดสิมา
ทางทางนั้นเพิ่นซักยัง
ยังบ่ได้ซักคือกันเพิ่นบอกว่านัดมีแต่นัดวันที่สิบแปด
อ๋อ
เขาซักคนแบบคนมีอายุไปก่อนนะเนี่ย
อ่า
แล้วคนอายุต่ำกว่าสิบแปดเออสูงกว่าสิบแปดเออขึ้นฮอดห้าสิบเนี่ย
คนบ่มีอายุนี่บ่ทันได้ซัก <laughs> เออ
เขาซักพวกอายุสูงก่อนนั่น
เออ
ก็เลยนัดวันที่สิบแปดคนอายุ
เออเนาะ เออเดือนนี้เนาะใกล้ละ
เดือนนี้นะ
เออวันนี้เราสิไปสัมภาษณ์อันนั้นน้องชายเนาะว่าเพิ่นซักมาแล้วอาการเป็นจั่งใดอันนั้นดำเป็นจั่งใดซักวัคซีนมา
ฮะ โอ้ รู้สึกว่ามึนเนาะพี่น้องตอนนี้เจ็บอันนี้นะ ว่าเจ็บก็บ่แม่นนะมันเป็นมึนๆนะปวดๆลอยๆนะลอยลงมาตาม
มึนๆแม่นบ่ แบบซักยาทั่วไป
แม่น
ปกติมันสิแบบประมาณมื้อหนึ่งแม่นบ่ตายแม่ออกอาการค่ะมื้อหนึ่งมื้อถัดไปแม่นบ่
อืม
สองสามมื้อมันจึงออกอาการแม่นบ่
อันนี้นะเริ่มลอยแล้วรู้สึกว่าเริ่มลอยลอยรู้สึกว่าลงมาฮอดนี่แล้วพี่น้องตอนซักชีวิตมันลอยแต่บอนบอนยาอยู่นี่นะแต่ว่าเวลาผ่านไปก็เริ่มลง
เริ่ม อืม เริ่มลอยทิพย์นะ
<laughs> ลอยลงมานี่นะ
อ่าอันนี้แบบอ่าบ่ดำเนาะเพิ่นลอยแนวนั้นแต่ว่าที่มาต้นซักน่ะจะลอยอยู่ข้อมือพี่เนาะจะลอยอยู่พี่
เอียง นี่วะ
อยู่แขนหาบ่ทันลอยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มลอยขึ้นมานำแหน่ละ
บ่ ใช่ไหม
ตายยังบ่ทันซักเนาะตาย
ตายยังบ่มีคิวอะ
<laughs>
อันนี้ยังบ่ฮอดตัว
ฮะ
น่าจะได้
จังสิฮอดสิบแปด เขาซักแต่สิบแปดขึ้นบ่ โอ้แสดงว่าตายยังบ่ฮอดเนาะ
ตัวสองสองประมาณ
ยังบ่ทันได้นั่นแล้วพี่น้องอันนี้ก็ทิพย์ก็มาแจ้งเนาะว่าได้ซักยาเป็นเทียมห้อยเนาะเห็นแบบพี่น้องหลายท่านก็เป็นห่วงเนาะอยากให้พาทุกคนในครอบครัวไปซักยาเนาะตอนนี้ก็ซักแล้วทิพย์แล้วก็แม่ทิพย์แล้วก็อ่าบ่ดำเนาะน้องชายเนาะส่วนคนอื่นก็ยังบ่ทันได้ซักก็สิได้ทยอยกันไปซักเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่ว่าเป็นห่วงไปซักแล้วเนาะตอนนี้อ่าแอตตาเซเนกาเนาะอีกสองเดือนข้างหน้าก็ได้เข็มเข็มที่สองไปใส่กะสิสำบายแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องกะทิก็สิมาแจ้งซำนี้เนาะคลิปนี้ถ้าพี่น้องแบบท่านใดที่ว่าเคยซักยี่ห้อนี้หรือว่าเคยซักวัคซีนแล้วก็แบบอ่าเราต้องดูแลอิหยังจั่งใดเนาะ <laughs> สามารถแนะนำได้เด้อเนาะก็ขอบคุณล่วงหน้าหลายๆเนาะพี่น้องก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย